กลายเป็นประเด็นที่ชาวเน็ตกำลังสนใจกันเลยค่ะสำหรับเรื่องราวของสาวไอซ์ปรีชญา พงษ์ธนานิกร ที่ก่อนหน้านั้นในวันที่ 16 พฤษภาคมที่ผ่านมาได้มี TikTok ที่ชื่อว่า Alessio Way ซึ่งระบุว่าตนเองเป็นลูกครึ่งไทยอิตาเลียน ได้ปล่อยภาพสวีทสาวไอซ์ บ่งบอกความคลั่งรักทั้งโชว์จูบกันฉ่ำๆริมทะเล ซึ่งฝ่ายชายเอ่ยถามไอซ์ว่าจูบไหม ก่อนจะจ้วบกัน โมเมนต์เดทไปเที่ยวด้วยกันเซอร์ไพรส์วันเกิด อีกทั้งสกรีนหมอนเป็นรูปคู่กับแฟน แฮปปี้แบบสุดๆ พร้อมติดแฮชแท็กเหมือนเรียกนักข่าวให้เข้ามาเห็นภาพสวีทของเจ้าตัว ตอนนั้นแฟนๆ ก็ต่างแสดงความยินดีกับรักครั้งใหม่ของไอซ์ที่ดูเหมือนจะหวานแหววซาบซ่าน แต่กลายเป็นว่าคดีพลิกค่ะ เมื่อไอซ์ปรีชญาออกมาตอบว่าจริงๆเลิกกันไปนานแล้ว งานนี้ชาวเน็ตถึงกับช็อกแรงมาก เพราะนอกจากหนุ่มคนนั้นจะลงคลิปสวีทหวานกับไอซ์แล้ว ยังตอบคอมเมนต์เหมือนตอนนี้ยังคบกันอยู่ โดยสาวไอซ์ได้โพสต์ชี้แจงไว้ในอินสตาแกรมส่วนตัวสรุปคร่าวๆคือ หนุ่มคนนั้นเป็นอดีตคนเคยคุย เคยทำความรู้จักกันช่วงเวลาหนึ่งของสาวไอซ์ค่ะ แต่ต่อมาเมื่อลองศึกษาดูใจกันระดับหนึ่ง จึงพบว่าไปกันไม่รอดแน่ๆ จึงได้เลิกลากันไป และที่ผ่านมาหลังจากเลิกกันก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลย และที่สำคัญหนุ่มคนนั้นก็บล็อกไอซ์ทุกช่องทาง โดยไอซ์เผยว่าไม่เข้าใจเจตนาของหนุ่มคนนั้นเลย ว่าจะเอาคลิปมาลงทำไม และสาวไอซ์ก็เสริมอีกว่า ถ้าไม่มีการจัดการใดๆ ก็ขอให้เป็นเรื่องกฎหมายจัดการนะคะ หลังจากนั้นในวันที่ 17 พฤษภาคม หนุ่มคนนั้นก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวโดยการโพสต์ชี้แจงในอินสตาแกรมส่วนตัวของเขาว่า โดยเขียนโพสต์ข้อความเหมือนเขียนเรียงความ เพราะข้อความยาวมาก แอดมินสรุปคร่าวๆให้ฟังดังนี้ค่ะ ผมไม่ได้เข้า TikTok เป็นเวลาหลายเดือนแล้ว และตอนนี้ก็เข้าไม่ได้ ไม่มีใครรู้รหัสผ่านของผม นอกจากไอซ์นะ ที่ยังเก็บทุกอย่างเกี่ยวกับไอซ์ไว้ เพราะตอนนั้นเราทั้งคู่อยากจะโชว์สถานะว่าเป็นแฟนกันในวันวาเลนไทน์ หลังจากเพื่อนของผมบอกเรื่องนี้ ผมก็กู้คืนและเข้า TikTok เพื่อลบทุกอย่างแล้ว ผมไม่ได้สร้างกระแส เพราะตอนนี้ก็มีคนติดตามผมถึง 200,000 กว่าคน ผมรักเธอจริงๆ ถึงแม้เธอจะชอบพูดถึงแฟนเก่าก็ตาม ตอนผมล้มรถมอเตอร์ไซค์ ไอซ์ก็บล็อกผมเพื่อจบความสัมพันธ์ ทั้งๆที่ผมยังไม่ได้เอ่ยคำลาสักคำ และหนุ่มคนนั้นก็มีบรรยายว่าทำอะไรเพื่อไอซ์บ้าง รักไอซ์จริงๆประมาณนี้ค่ะ เรื่องนี้ท่านผู้ฟังคิดว่าใครเป็นคนโพสต์คะ ถ้าไอซ์เป็นคนโพสต์ ไอซ์จะทำเพื่ออะไร ในเมื่อท้ายที่สุดกระแสตีกลับมาโจมตีไอซ์อยู่ดี และเรื่องนี้ไอซ์ก็ไม่ได้ผลประโยชน์อะไรด้วยค่ะ และถ้าหนุ่มคนนั้นเป็นคนโพสต์คลิป คิดว่าเขาต้องการอะไรคะ ในเมื่อถ้าความจริงถูกเปิดเผยก็โดนคนด่าทัวร์ลงอยู่ดี